สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทายดวงความรักของเจ้าชะตาในราศีธาตุน้ำนะคะ ในวีคนี้นะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ และยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ของเดือนมีนาคมนั่นเองนะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีมีน ราศีพิจิก และราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกลุ่มธาตุน้ำเนี่ยบ่งบอกเลยว่ายังเป็นราศีที่ ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ทั้งๆที่จริงๆน่าจะประสบความสำเร็จนะ เพราะเซนซิทีฟกับเรื่องความรักมาก แต่ในความเซนซิทีฟตรงเนี้ยมันเอามาเป็นภวังค์แล้วก็เก็บเอาเข้ามาเป็นความรู้สึกทั้งหมดเลย ทีนี้ก็พอความรู้สึกเก็บเข้ามามันก็เป็นความมโนเกิดขึ้นที่สามารถจินตนาการทำให้คุณทุกข์ได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ยังไงก็สำหรับตอนนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ คือตั้งใจแล้วแหละว่ารักครั้งใหม่เนี่ยยังไงฉันขอแบบ รักมากแหละ แต่ขอแบบเรื่อยๆ อย่าใช้คำว่าเล่นๆเนาะ แต่การเป็น The Fool ก็คือไม่คิดอะไรมาก ทำตัวเป็นเด็ก ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ ให้เป็นไปตาม สถานการณ์ คือไม่ไปโฟกัสเหมือนเมื่อก่อนที่ว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่กลายเป็นว่ารักครั้งใหม่ ถ้ามีเข้ามาจะรักให้มาก แต่ว่าไม่ได้จริงจังเหมือนอย่างที่ผ่านมา เพราะเขาเรียกว่าระวังในการเจ็บนั่นเองนะคะ แต่ทุกอย่างก็เถอะ เวลาที่คุณมีเกาะกั้นตรงเนี้ย ในเรื่องของคนโสดเนี่ย เวลาที่ มีความรักเข้ามา คุณก็จะเขาเรียกว่ามีภวังค์ใน ใน ใน ในจิตอยู่ที่เหมือนกับยังคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ เอามารวมกันน่ะ ตอนเนี้ยอาจารย์กำลังมองภาพว่าเจ้าชะตาในราศีธาตุน้ำอ่ะกำลังเอาเรื่องใหม่กับเรื่องเก่า เหมือนเอาคนเก่ากับคนใหม่มาผสมปนเปกัน แล้วก็มาทำร้ายตัวเองนั่นเอง เพราะตอนนี้ปรากฏว่า มันเงียบไปอ่ะ แล้วมันเหงาไปแต่ก็เหมือนกับว่าปากก็ประมาณว่าอยู่คนเดียวได้ แต่เวลาที่ มีความรักแล้วก็ยังต้องการเช้าทำไมไม่ทัก กลางวันทำไมไม่ทักอย่างนี้นะคะ เพราะว่ายังไงก็เถอะ ชาวราศีมีนก็ยังโหยหาในเรื่องความรักอยู่แต่บอกเลยนะ ตอนนี้คุณต้องดำเนินการใหม่ ดำเนินการเขาเรียกว่าชำระล้างจิตใจ แล้วก็อย่าเอาเหตุการณ์เก่าๆมาปะปนกับคนใหม่ของคุณ เพราะถามว่าคนใหม่ของคุณน่ะเขา ไม่ได้คิดไม่ดีกับคุณ และก็สามารถคบไปได้เรื่อยๆ และคุณสามารถรักเขาได้ทั้งหมดได้นะคะ รักเขาทั้งหมดหัวใจได้ เพราะว่าเขาก็ยังเดินไปต่อกับคุณได้ แต่อาจารย์ฝากอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนมากในทิศทางที่จะมีการติดต่อเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะเจอกันบนโลกโซเชียล หรือว่าทักไลน์กันแชทเจอคุยกันยังเป็นลักษณะนี้อยู่สำหรับคนโสดนะคะ แต่ส่วนในทิศทางของคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาเรียกว่าพอมีปัญหาเหมือนกับ ไม่ต้องมีปัญหาช่วงนี้คือไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องทะเลาะเลย คือแค่มีพลังงานบางอย่าง เจ้าชะตาราศีธาตุน้ำก็สามารถจับพลังงานพวกนี้ได้ คือเป็น คือเป็นราศีที่มี sixth sense ค่อนข้างรุนแรงมาก คือพูดง่ายๆว่าเหมือนคู่ของคุณมี มีระบบความคิดยังไงที่คิดลบกับคุณเนี่ย หรือแสดง แสดงออกโดยที่ เขาอาจจะแค่คิด แต่คุณเนี่ยตีความเป็นช็อตๆและตรงเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกคุณเก็บอยู่ในภวังค์แล้วก็ระแวงกับคนที่อยู่ข้างๆ คือพูดง่ายๆว่า พร้อมที่จะพุ แตกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ คือณตอนเนี้ยคือสำหรับคนที่ไม่โสดก็คือมีการคลางแคงเคลือบแคลงสงสัยในชีวิตคู่อยู่นะคะ แต่ก็ยังเป็นช่วงที่เก็บความรู้สึกนั้น แต่ในความเก็บไปเรื่อยๆนะมันมีความเจ็บปวดอยู่ แต่สุดท้ายน่ะถ้าเกิดเอามานั่งคุยกันจริงๆอ่ะคุณต้องการ control คุณต้องการที่จะ control การควบคุมอ่ะคุณต้องการจะเป็นคนคุมเกมนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือคือสาเหตุของเจ้าชะตาในราศีธาตุน้ำคู่ไม่ได้อย่างใจ แต่ถ้าเกิดคู่คอยตาม หรือว่าคู่โอเคโอนอ่อนกับคุณไปได้ สถานการณ์ก็จะดีขึ้น แต่ก็มองโดยรวมมันไม่มีอะไรที่รุนแรง หรือไม่มีอะไรที่จะทำให้ครอบครัวร้าวฉานได้ แต่เป็นอาจจะเป็นมโนภาพ ซึ่งหรือจะเป็นสถานการณ์ในช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่าดวงดาวจะเล่นตลกยังไงให้เป็นมโนภาพให้เราแบบทะเลาะกันได้ ก็คือให้ระวังคำพูดนิดนึงนะ ระวังการปะทะจะดีกว่า ส่วนโดยรวมของเจ้าชะตาในราศีมีน ถ้าเกิดมองในเรื่องความรัก บางคนบอกว่า ฉันไม่พร้อมที่จะใช้ ชีวิต คู่อีกแล้ว แต่ฉันต้องการมีคนเข้ามาทำให้ฉันกระชุ่มกระชวย ทำให้มีจิตใจที่มันเฟรชขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณรู้สึกว่าพลาว เพราะฉะนั้นก็คือจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เข้ามามากกว่าสองคนแน่นอนนะ คุณก็บริหารจัดการอะไรของคุณไปแล้วกัน แล้วก็แต่สุดท้ายนั่นแหละ มันก็เป็น เป็นอะไรที่ เหงา ตอนนี้ก็คือ คือคนเจ้าชะตาราศีธาตุน้ำเหงาต้องการอะไรมาเติมเต็มเพื่อชีวิตเดินต่อไปได้ แต่สุดท้ายไพ่ที่ขึ้นคู่กัน พระแม่ลักษมีกับองค์เสด็จพ่อพระพิฆเนศก็ยังบ่งบอกอยู่ในเรื่องของทั้งบารมีและอำนาจต้องไปคู่กัน มีบารมีต้องมีอำนาจ มีบารมีแล้วต้องมีเงิน เพราะฉะนั้น คุณก็จะมองหาในสิ่งที่คุณขาด บางคนบอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องทำงานแล้ว อยากได้คนมาเติมเต็มนะ แต่ต้องเป็นคนที่โอเค perfect มองดูมีบารมีอำนาจหน่อย อาจจะเป็นภูมิฐานนะ ถ้าแปลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือกำลังมองหาอะไรที่มันเหมาะสมอยู่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มมีเหตุผลขึ้น แต่บางครั้งก็งอแงบ้างนะ ชาวธาตุน้ำ ก็ฝากประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนทักเข้ามาใน Line แอดนะคะ ตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยละกัน วันนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ